วันนี้พามา ทานอาหารร้านหมูจุ่มสามนะคะ อืม บรรยากาศร้านนะคะ ร้านหมูจุ่มสาม ก็จะมีปลาว่ายน้ำให้ดูด้วยนะคะ สวยงาม ปลาไว้โชว์นะคะนี่ ปลาเงินปลาทองสีสันสดใสไว้โชว์สวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ด้านในร้านนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทางเข้าร้านหมูจุ่มสาม ช่วงนี้ก็มีเรื่องโรคระบาดโควิด ก็จะนั่งห่างๆกันแต่ละโต๊ะนะคะ ไม่ติดกัน มีปลาเงินปลาทองโชว์ตรงนี้ด้วยนะคะ หัวยิ้มเลยสวยงาม บรรยากาศร้านหมูจุ่มนะคะ กว้างขวางมีห้องแอร์ โซนบริการห้องแอร์สองห้องสามห้องเลยนะคะ จัดเลี้ยงได้ มาใช้บริการกันเยอะนะคะ ช่วงนี้ หมูจุ่มสามค่ะ